ครับท่านผู้ชมครับปัญหาเรื่องของวิทยุชุมชนที่ผ่านๆมานั้น เราต้องยอมรับนะครับ ทั้งคลื่นรบกวนและการโฆษณาอะไรต่างๆ มากมายเลยทีเดียว วันนี้ดีใจครับที่มีโอกาสได้พบกับทางท่านพันตำรวจเอก ทวีงามสง่า
ทวีศักดิ์
ทวีศักดิ์งามสง่าซึ่งเป็นกรรมการคสทชที่เป็นคนอีสานคนเดียวเท่านั้นครับเมื่อกี้ได้ฟังท่านพูดในที่ประชุม ก็เลยอยากให้ท่านแนะนำพี่น้องประชาชนนะตลอดถึงผู้ประกอบการในเรื่องนี้ครับท่านครับ
ครับก็เท่าที่ผ่านมาที่พวกผมเริ่มเข้ามาก็มีปัญหาเรื่องการตั้งสถานีวิทยุอะไรต่างๆทั้งที่ถูกกฎหมายและไม่ชอบทั้งที่ไม่ไม่ถูกกฎหมายนะครับปรากฏว่า เราก็ต้องมากำกับดูแลทำไงเราที่จะจัดระเบียบได้เพื่อว่าที่จะต้องอ่าซึ่งคลื่นความถี่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยนะฮะ สถานีวิทยุต่างๆของเราในทั่วประเทศไทยมีอ่าเกือบ เจ็ดพัน ถึงหมื่นสถานีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกำหนดหลักเกณฑ์ออกมา ตอนแรกนะที่พวกผมกำหนดประกาศหลักเกณฑ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ออกมาว่า เป็นหลักเกณฑ์การทดลองประกอบกิจการกระจายเสียงนะครับเพราะฉะนั้นการออกทดลองหลักเกณฑ์อันนี้ กำหนดออกมาว่าท่านจะต้องเครื่องส่งสถานีวิทยุท่านจะต้องมีกำลังส่งไม่เกินห้าร้อยวัตต์เสาอากาศสูงไม่เกินหกสิบเมตรจากพื้นดินแล้วก็รัศมีการออกอากาศไม่เกินยี่สิบกิโลเมตรมันก็มีมีผลกระทบต่อพี่น้องที่ประกอบกิจการอยู่ก่อนซึ่งใช้กำลังส่งเครื่องส่งวิทยุซึ่งไม่ได้มาตรฐานนะฮะปรากฏว่า มีการต่อต้านบางว่าเอ้ยทำไมกำหนดและกำลังส่งน้อยเกินไป นะฮะ ไม่ไม่ไม่กำหนดอย่างนี้ก็ไม่ได้เพราะว่า สหภาพโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับเขากำหนดไว้ว่าคลื่นความถี่ แล้วก็รัศมีการออกอากาศถ้าถ้าเป็นลักษณะกฎหมายก็กำหนดไว้วิทยุชุมชนนี่ มันควรจะ อยู่ในระยะจำกัดอยู่ในรัศมีจำกัดนะครับกำลังส่งอยู่ใน กำลังส่งไม่มากเกินไปถ้ามากเกินไปมันก็จะเป็นการสร้างการรบกวนที่ผ่านมานั้น ตอนที่เราก่อนที่พวกผมยังไม่กำหนดหลักเกณฑ์ปรากฏว่ามันมีปัญหาการรบกวน คลื่นรบกวนวิทยุการบิน เนื่องจากว่าบริษัทวิทยุการบิน ได้รับคำร้องเรียนจากนักบินที่ทำการบินอยู่ในประเทศเราทั้งนักบินที่ต่างประเทศที่มาลง ปรากฏว่าคลื่นวิทยุของเรา สถานีวิทยุต่างๆที่ไม่ ไม่ได้มาตรฐานทางเทคนิคไปรบกวนวิทยุการบินซึ่งไม่สามารถติดต่อหอบังคับการบินได้อะไรต่างๆเป็นปัญหาระดับประเทศ พวกผมก็เลยจำเป็นจะต้องออกตรวจสอบนะครับสำนักงานเขตต่างๆออกตรวจสอบก็พยายามที่จะแจ้งเตือนแล้วก็ให้ปรับให้อะไรต่างๆบางสถานีก็ไม่ถูกกฎหมายแล้วก็ดำเนินคดี ที่ผ่านมา ครับ
ครับผมครับ
ก็อยากฝากไปพี่น้องต้องให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อความสงบสุขต่างๆเพื่อความ การประกอบอาชีพของท่านให้ไปได้ความสะดวกพวกผมให้ความร่วมมือนะครับเพราะฉะนั้น อยากจะให้พี่น้องแนะนำพี่น้องนำเครื่องของท่านไปตรวจให้มันมาตรฐานตามที่หลักเกณฑ์ของกสทช.กำหนดไว้นะครับ
ครับสำหรับสถานีวิทยุที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาของกสทชแล้วเนี่ยจะมีเอกสารอะไรเป็นสำคัญนะครับ
โอ้มี เอกสารว่ารับรองผ่านการตรวจมาตรฐานทางเทคนิคทุกอย่าง หนึ่งคือกำลังส่งจะต้องไม่เกินห้าร้อยวัตต์แล้วก็ การตรวจว่าเครื่องหนึ่งวิทยุเครื่องหนึ่งเนี่ยมันจะมีเครื่องกรองคลื่นสำหรับเมื่อการเวลาออกอากาศมันจะคลื่นมันจะไม่แปลก
ก็ไม่ไปกวน
แผ่ ไม่ไปกวนเครื่องอื่นอะไรลักษณะนี้นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ ครับผม
ก็ตรงนี้แหละคือต้องมีใบรับรองจากกสทช.นะว่าผ่านการ ตรวจสอบแล้วผ่านห้องแลบการตรวจสอบแล้ว
ครับ
ถึงจะใช้ใบ ตรวจผ่านการตรวจไป ทำ เอ็ม โอ ยู กับทางฝ่ายทหารอีกครั้งหนึ่งถึงจะไปออกอากาศได้
โอ้ครับผมครับต้องมีการพิจารณาจากคสชด้วย
ด้วย
ครับผมครับ
ครับ
ครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือมาตรฐานของคนจัดรายการวิทยุในทางกสทชมีการพัฒนายังไงอย่างอย่างรุ่นพวกผมนี่มันต้องผ่านหลายอย่าง
โอ้แน่นอน คือถ้าถูกถูกตอนนี้ก็มี การอนุกรรมการชุดหนึ่งที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการอบรมเขาเรียกบัตรผู้ประกาศนะครับบัตรผู้ประกาศมันจะมีสามรุ่นระดับต้นระดับกลางระดับสูง คือบัตรผู้ประกาศหมายถึงว่าผ่านการอบรมว่า คนที่จะเป็นผู้ประกาศได้หรือผู้ดำเนินรายการอะไรต่างๆได้ต้องมีบัตร ที่กสทช.กำหนดหลักสูตรอันนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าหนึ่งต้องใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องการออกอากาศซึ่งเนื้อหารายการอะไรต่างๆต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย
ครับผมครับครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นนักจัดรายการรุ่นน้องนะครับกระบวนการต่างๆในเรื่องของการทำหน้าที่เป็นนักจัดรายการวิทยุไม่ได้แตกต่างจากที่ผ่านมาครับไม่ว่าจะเป็นใบผู้ประกาศหรือการจัดรายการวิทยุหรือจรรยาบรรณของผู้ประกาศ
นะครับ ถูก
นะฮะอันนี้จะต้องรับผิดชอบร่วมกันเพราะฉะนั้นการที่เราจัดรายการวิทยุเนี่ยมันจะต้องผ่านการอบรมนะฮะเราจะไป ใช้วิธีการเออการออกอากาศเราพูดได้ก็ออกอะไรไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้น
ถูก
อันนี้ถือว่ากสทชให้ความรู้เรื่องนี้นะฮะ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีปัญหาจะติดต่อได้ที่ไหนก็ยังไง
โอ้ได้ครับก็ที่ไปที่กสชกสทชนะครับโทรศัพท์หนึ่งสองศูนย์ศูนย์นะครับ ที่แจ้งไปว่าเออมีปัญหาอะไรแล้วก็สามารถที่จะประสานได้ด้าน มีเจ้าที่กสทชฮะมีหมายเลขโทรศัพท์
ครับผมครับครับ
สวัสดีครับผมศาสนาจารย์หานทรงบัณฑิตนะครับจาก เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ เมกะเฮิรตซ์ เครือข่ายคริสตศาสนิกสัมพันธ์ประเทศไทยวันนี้วันที่ สิบสอง กันยายนนะครับ ซึ่งกสทช.ได้มาจัดโครงการที่จะ ให้ความรู้ความเข้าใจกับผู้ประกอบการ และผู้ ประชาชนทั่วไปในการที่จะเข้าใจถึงกฎหมาย การประกอบ การกระจายเสียงของเรานะครับจะเป็นประโยชน์มากทีเดียวนะครับวันนี้ท่านที่ไม่ได้มานะฮะท่านที่ไม่ได้มาวันนี้ก็คงจะจะเสียนิดนึงนะครับคือเสียโอกาสในการที่จะรับฟังและเข้าใจถึงหลักเกณฑ์ต่างๆซึ่งขณะนี้งวดนะฮะงวดนะครับเพราะว่ามันเป็นกฎหมาย สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับเพราะนั้นก็ไอเราก็ไปหลงอยู่แต่กฎหมายโน่นเนี่ยปี สี่สิบ โน่นมันก็ก็ต้องพัฒนามาแล้วล่ะนะครับตอนนี้ก็เป็นโอกาสดีวันนี้หลายท่านไม่มานะฮะก็คิดว่าจะเสียโอกาสนะครับก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพวกเราจะจัดการ ส่งถ่ายผ่องถ่ายความรู้ที่เราได้ให้กับเพื่อนๆของเรานะครับขอขอบคุณครับ